And next, ladies and gentlemen, we're going to talk about speed up heavy data visualization with Rust and WebAssembly. เดี๋ยวถัดไปนะคะจะเป็นการใช้ WebAssembly เข้ามาช่วยให้งานหนักๆ หรือว่า heavy duty ของเราเนี่ยสามารถทำได้เร็วมากขึ้นด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยได้รับเกียรติจากทาง AppMan นะคะ ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ของเราอีกหนึ่งท่านนะคะ ก็คือคุณรุจิราอักษรศิลป์ค่ะ เป็น Front End Developer Team Lead จาก AppMan เนี่ยจะมาเล่าให้เราฟังถึงเรื่องนี้กันนะคะ So please stay tuned for the next one, Miss Rujira Aksornsin ค่ะ Front End Developer Team Lead from AppMan Thailand. She's going to share with us on the how to speed up the heavy data visualization with Rust and WebAssembly. So please stay tuned. And after คุณ Rujira share her experience, we are going to have one more topic, the last topic about a love story written in JavaScript. So please stay tuned. We got the expert from Undefined Labs from Spain. He is the software engineer, คุณ Ramon. He's going to share his experience with us too on a love story written in JavaScript ค่ะ ก็หลังจากที่คุณรุจิรากับคุณรามอนก็คือเป็น speaker อีกหนึ่งท่านนะคะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆ ให้เราได้ฟังบนเวทีเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเป็นช่วงของ Networking Party และก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ ให้เกียรติอยู่ต่อกับเราด้านบนเวที เพราะว่าอ๋อไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ด้านบนเวทีนะคะ ที่ชั้น 7 นะคะ ด้านล่าง นี่เกือบจะปาร์ตี้บนเวทีต่อแล้ว เพราะว่าตะกี้นี่ยังติดลมอยู่นะคะ เปิดเพลง dance กันยังไม่พอเลยเนาะอ๋อก็เดี๋ยวลงไป dance กันต่อด้านล่างนะคะ มีพี่ดีเจวันนี้มาเล่นเพลงสนุกๆ แล้วก็มีเบียร์เสิร์ฟตลอดนะคะ ฟรีตลอดงานก็เรียนเชิญได้นะคะ เป็นช่วง networking นะคะ Okay, so right now we're setting up a little bit. Please stay tuned because that our next sections that we is quite technical terms a little bit quite technical, right? เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวรอพี่เจ้าหน้าที่ของเราเซตอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะคะสำหรับงานนี้นะคะ JavaScript Bangkok 1.0.0 นะคะ เราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราทั้งหมด 10 บริษัทด้วยกันนะคะ ก็คือ KBTG ค่ะ Beyond Tech Capabilities นะคะ มี Usu Bangkok Best Digital Agency มี Exxon Mobil Limited ค่ะ We are Exxon Mobil นะคะ แล้วก็มี OTT AppMan มี Nexmo นะคะ Event Pop Next Hop Hot Hot Now แล้วก็ Nexi Studio นะคะ แล้วก็จะมี Seven Peak Software ด้วยนะคะเพียบเลยนะคะสปอนเซอร์วันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีของรางวัลมาแจกด้วยนะคะ ท่านไหนยังไม่ได้ไปเยี่ยมชมบูธสปอนเซอร์ก็เรียนเชิญนะคะตอนช่วง Networking อะค่ะ ด้านล่างเนี่ยนะคะ ก็จะมีกิจกรรมเกมแล้วก็มีแจกของรางวัลด้วยนะคะ ห้ามพลาดนะคะอ่ะเอาล่ะ ไปต่อกันเลยกับคุณรุจิรา Aksornsin ค่ะ Front End Developer Team Lead จาก Appman Thailand ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณรุจิราค่ะ
ฮัลโหล test โอเค สวัสดีค่ะ แสงไฟ สวัสดีค่ะ ยังไม่เบื่อกันใช่ไหมคะ เงียบเงียบเลย เอ้ยขอบคุณค่ะ <laughs> มีนามา โอเคค่ะ ก็ หัวข้อในวันนี้นะคะฮอนมาพูดในเป็นหัวข้อ Speed up heavy data visualization นะคะ with Rust แล้วก็ WebAssembly นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็แนะนำตัวเองก่อนนะคะ ชื่อฮอนนะคะ เดี๋ยวขอแทนตัวเองว่าฮอนเลยละกันนะคะเป็น Front End Developer Team Lead อยู่ที่บริษัท Appman นะคะ แล้วก็เคยเป็น speaker นะคะอยู่ที่งาน React Bangkok 3.0 นะคะ ตอนนั้นก็ออกมาพูดในหัวข้อ React Performance Tuning นะคะ ครั้งนี้ก็ยังหนีไม่พ้นเรื่อง Performance Tuning อยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นของใหม่ๆ ที่อยากเอามาแชร์ให้ฟังนะคะถึงแม้ชื่อจะเป็นคำว่า heavy นะคะ ก็แต่ไม่รู้ว่ามีใครคาดหวังไหมว่าจะเป็นคอนเทนต์หนักแค่ไหน ก็หวังว่าจะมาสร้าง inspire ให้กับคนที่สนใจสิ่งใหม่ๆนะคะพูดถึง Data Visualization ก็เข้าเรื่องเลยนะคะ หลายๆ คนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว มันก็คือการที่เรานำข้อมูลเยอะๆเนี่ยมาแสดงผลในรูปแบบที่เข้าใจง่ายที่สวยงามใช่ไหมคะ ทีนี้ฮอนก็สรุปปัญหาใหญ่ๆ ที่ฮอนโฟกัสว่าทำไมถึงคิดที่จะลองทำอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือปัญหาที่มักจะเจอก็คือเกี่ยวกับว่ามีการคำนวณ Data เยอะมากๆ ก่อนที่จะทำการ render UI นะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ามีความซับซ้อนในการวาดหน้าออกมา หรืออาจจะเป็นที่การดีไซน์ก็ได้นะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือน่าจะเป็นเรื่องที่ front end ก็น่าจะเจอเยอะพอสมควรนะคะก็คือมันเป็น flow ของการทำงานนะคะว่าในส่วนของ painting หรือพวก force layout เนี่ยมันก็จะทำงานหนักอยู่กับพวก DOM อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ทีนี้ใน limitation ที่ฮอนสร้างมาเป็นโจทย์ให้กับตัวเองนะคะ ก็คือว่าแล้วเราจะทำยังไงถ้าสมมติเราอยากจะจูน performance แต่ว่าเรามีโค้ดที่เขียนเสร็จแล้วเป็น JavaScript เสร็จแล้ว เราจะสามารถ reuse มันได้ไหมนะคะ ก็เลยทำการ research ค่ะ ก็ เจอของมากมายหลายอย่างนะคะ ก็คือได้กลับไปอ่านพวก memory management เรื่อง เยอะมากค่ะ ที่เกี่ยวกับการทำงานของ JavaScript ซึ่งก็อยากให้ทุกคนลองกลับไปอ่านดู บางอันก็ลืม แล้วก็รู้สึกว่ามีประโยชน์จริง ๆ ที่จะทำให้เราได้เข้าใจเกี่ยวกับการทำงานของ WebAssembly ด้วยนะคะ ค่ะ ก็ จากหัวข้อเลยนะคะ วันนี้ก็คือมาโฟกัสที่ WebAssembly แล้วก็เลือกใช้ Rust นะคะ มาเป็น ภาษาที่ใช้เขียนนะคะ ไปเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ พูดคร่าวๆนะคะว่า WebAssembly ก็คือเป็นภาษาที่เป็น low level นะคะ ก็คือ มันเป็นเหมือนเป็น bytecode แล้วก็เป็นภาษาเครื่อง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันถึง สามารถเข้าถึงประสิทธิภาพของเครื่องได้นะคะ ก็คือ จัดการพวก memory ต่างๆได้ เพราะฉะนั้นก็เลยมันก็จะค่อนข้าง มั่นใจในเรื่องของ performance ที่ จะช่วยทำให้ประสิทธิภาพดีขึ้น ก็คือเป็นคำว่า predictable performance นะคะ ส่วน Rust ทำไมถึงเลือก Rust มานะคะ เพราะว่า จริงๆ Rust เนี่ยตอนนี้คือค่อนข้าง support ค่อนข้างเอาใจ WebAssembly มากๆค่ะ ก็คือเป็นเหมือนเป็น first citizen ของ Rust เลยค่ะ แล้วก็ การเขียนก็คือเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่า rich type language นะคะ ก็คือค่อนข้างโฟกัสเกี่ยวกับ การใช้ type เพื่อที่จะสามารถ manage เรื่อง thread แล้วก็ memory ได้ค่ะ นอกจากนี้ก็จริงๆฮอนเขียนฟีเจอร์ที่ฮอนชอบมาก็คือเรื่องของการ correctness นะคะ ก็คือว่าปกติเนี่ยเวลาเรา dev นะคะ เวลา error เนี่ยมันก็จะพ่น error ออกมา เราก็ไม่รู้ว่า แบบ แบบมันแค่พ่นออกมา แล้วก็ไปหาต่อเอง แต่ว่าอันเนี้ย มันดีมาก คือมัน suggest ให้ด้วยว่าเราควรจะต้องเขียนแบบไหน แล้วก็แก้อะไร ซึ่ง น้อยมากเลยค่ะ ที่ฮอนจะต้องแบบไป Google Search อะไรเงี้ย ก็คือมันแนะนำมาให้เขียนแบบนี้ก็แก้ แล้วก็ถือว่าเป็นภาษาที่เหมาะกับการเรียนรู้มากเลยค่ะ แม้แบบถ้าเป็นคนมือใหม่ก็น่าจะเรียนได้ไม่ยาก การทำงานนะคะก็คือว่าRust เนี่ยจะเป็นภาษาที่สุดท้ายแล้วก็จะต้อง compile ออกมาเป็น WebAssembly นะคะ WebAssembly เนี่ยใช้งานยังไงก็คือ ก็แค่ import พอมันเป็นโมดูลแล้วอะค่ะ ก็ import เข้าไปใช้ใน JavaScript ได้เลย ทีนี้ฮอนก็เขียน ตัวโมดูลอันนึงที่สำคัญนะคะสำหรับ Web Developer ก็คือ Wasm bindgen นะคะ มันจะทำหน้าที่เหมือนเป็น bridging นะคะเป็นสะพานให้สำหรับ การ calling function ระหว่าง JavaScript กับตัว WebAssembly นะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่จะเริ่ม ที่จะลองเล่าว่าไปทำอะไรมาบ้างนะคะ ก็โจทย์ทั้งหมดว่าถามว่าทำไมถึงคิดที่จะทำเรื่องนี้ เพราะว่าอย่างงานที่บริษัทอะค่ะมันก็จะมีอะไรที่เกี่ยวกับการ present data คือที่ AppMan เนี่ยเป็น insurance company นะคะ เพราะฉะนั้นงานส่วนใหญ่ก็จะต้องมีการคำนวณ มีข้อมูลของลูกค้าเยอะมาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะหนีไม่ค่อยพ้นเรื่องนี้ ทีนี้ก็เลยทำอันนี้เป็น side project ค่ะ ก็คือทำเพื่อ prove ว่า เอ้ยมันโอเค แล้วเพื่อที่จะไปปล่อยของเหมือนที่ ทองเมื่อกี้ได้บอกไปนะคะ ก็ เริ่มแรกเลยฮอนก็เอาโจทย์แรกเลยค่ะ คือถ้าเกิดมีโค้ดอยู่แล้วเนี่ย จะทำยังไง โดยที่ เป็น type แบบขี้เกียจนะคะ ก็คืออยากจะเอาโค้ดนั้นไปใช้ได้เลย จะทำยังไงได้บ้าง ก็เลยลอง เป็นวิธี อันนี้คือโชว์โค้ดนะคะที่เขียนใน Rust ก็คือว่ามันจะมี ฟังก์ชัน เอาขอโทษค่ะ อย่างเช่นการใช้ Wasm bindgen เนี่ย มันสามารถ import module JavaScript เข้ามาได้เลย อาจจะเห็นว่าใช้ชื่อว่า Agassi นะคะ <laughs> เป็นcore library ที่บริษัท a m นะคะ เรา ตั้งชื่อเป็นนักเทนนิสค่ะ โอเค เราสามารถ import ตัว calculate ออกมาได้ เข้ามาใน Rust ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สร้างฟังก์ชันเพื่อที่จะเอาไว้ publish ออกไปให้ JavaScript นะคะ หลังจากที่ compile ออกมา เป็นโมดูลแล้วนะคะ ในฝั่งของ JavaScript ก็สามารถ import ได้ปกติเหมือนเรา import library ทั่วไปเลย แล้วก็ลอง cal ทุกคนคิดว่ามันจะเร็วหรือช้าคะ มีใครเคยลองหรือเปล่าคะ <laughs> โอเคค่ะ ลองเดาเล่นๆนะคะว่ามันจะเร็วหรือเปล่า สามสี่ไปเลยค่ะ ก็อันนี้เป็นผลนะคะจากการที่ลอง เรียกฟังก์ชันเมื่อกี้นะคะ ในฝั่งของ JavaScript ใช้เวลา 1,900 millisec แต่ว่าฝั่ง WebAssembly ก็คือ 2,700 millisec เลย ก็ สำหรับฮอนนะคะ ก็พบว่าวิธีนี้คือใช้ไม่ได้ ก็ไม่แนะนำให้ทุกคนทำ <laughs> มาบอกความผิดพลาดความพ่ายแพ้ค่ะ ก็พ่ายแพ้กับเรื่องนี้ก็ทำให้ ก็ต้องกลับไป Plan B นะคะ ก็คือต้องเขียน Rust ใหม่ ก็ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่เคย แล้วก็ วินาทีแรกคือไม่อยากลอง <laughs> แต่ก็สุดท้ายก็ดีใจค่ะ ที่ได้ลองเขียนถึงแม้จะยังเขียนไม่นาน ก็รู้ว่ามัน powerful มากนะคะ ก็ต้องลงทุนแงะโค้ดในฟังก์ชันของการ calculate มา อันนี้คือก็เลยดึงมาหนึ่งฟังก์ชันนะคะ ก็ต้องถ้าดูจาก syntax เนี่ย ลักษณะมันไม่ค่อยหนีกับ JavaScript เท่าไหร่ จริงๆเข้าใจได้ง่ายด้วย ก็เป็นพวก syntax อะค่ะ ส่วนทีนี้พอเขียนแล้วก็ compile ออกมานะคะ แล้วก็เอามาใช้ในฝั่งของ JavaScript ก็คำนวณออกมาได้ผลดังนี้ค่ะ โอเค ก็ถ้าเป็น JavaScript ธรรมดานะคะ ฟังก์ชันเดิมที่ใช้เนี่ยคือ diff time คือ 47 นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นจาก WebAssembly ก็คือ 27 ก็คือเกือบ 50%เลยค่ะตบมือให้หน่อยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> ทีเนี้ยก็อันนี้เป็นเข้าเรื่องเลยละกันนะคะ ก็ลองจูน Data Visualization อันนี้เป็นมันจะทำการสลับค่ะ ทุกคนพอจะเดาออกไหมคะว่ามันจะเร็วขึ้นมากน้อยแค่ไหน จริงๆ การทดลองทำอันเนี้ยเหมือนเอาตัวเองไปตายนิดนึง เพราะว่าหน้าแรกของ doc อะค่ะ มันเขียนไว้อยู่แล้วว่า ยังไม่สามารถ manipulate DOM ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นหัวข้อในวันนี้ทุกคนอาจจะรู้สึก เฮ้ย แล้วมันจะจูน data visualization ได้ไหม <laughs> ก็อาจจะไม่ได้ <laughs> อันนี้คือพอหลังจากจูนแล้วค่ะ พยายามแคะในส่วนที่พอจะโยนไปฝั่งของ WebAssembly ได้นะคะ สังเกตมีอยู่แค่แป๊บนึงนะคะเลเซอร์อยู่ไม่ถึงหรอก <laughs> มีอยู่แค่ตรงหลุมหลุมตรงนี้เห็นไหมคะ <laughs> มีแค่หลุมตรงนั้นที่มัน drop แต่ถ้าเป็นฝั่ง JavaScript เนี่ย มันจะมีส่วนที่เหมือน frame rate ตกเยอะกว่า เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ถือว่าได้นิดนึง อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยโค้ดที่เอามาจูนอาจจะมีส่วนให้จูนได้เยอะกว่านะคะ ไปดูตัวอย่างอันต่อไป ก็เลยเพิ่มโจทย์ให้ตัวเองค่ะ อันนี้คือฮอนไปโคลนมาจากเว็บ Observable นะคะ ไม่แน่ใจใครเคยไปลองเล่นหรือเปล่า จะแบบมีผลงานพวก Data Visualization เยอะมาก แบบมีทั้ง Three.js D3 อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ฮอนก็ไปเจออันนี้ถูกใจคืออยากลองจูนดู สุดท้ายก็ได้เท่าเดิมก็คือก็เป็นอย่างเงี้ยเท่าเดิมค่ะ แต่ว่าส่วนที่น่าสนใจคือใน library ในโค้ดของคนนี้ค่ะ เขาใช้ Data ทั้งหมด 100,000 row ที่เป็น Object ค่ะ แล้วก็มีการ mapping มีการ calculate ด้วย ก็เลยลองเอาตรงนั้นอะมาลอง proof ดู ก็พบว่าใช้เวลา ลดลงครึ่งหนึ่งเหมือนกันค่ะ ก็เลยค่อนข้างแน่ใจแล้วว่าเออเนี่ยเราควรโฟกัสแค่ในส่วนของการ compute พวกโมเดล data calculation ก็ควรเชื่อ doc แต่แรก <laughs> แต่ก็ดีค่ะทำให้เรียนรู้ว่าเออเออมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็สิ่งที่happy นะคะ จากเรื่องนี้ก็คือเออมัน compute พวก Data อย่างเงี้ยมันก็ช่วยเราได้ ส่วนที่แย่ก็คือไม่สามารถ interact กับ DOM แล้วก็ไม่สามารถเออเป็นคือเวลา access พวก JavaScript object อ่ะมันจะช้ามากก็คือเหมือนที่ยกตัวอย่างไปตอนแรกนะคะ ทีนี้ต่อไปก็จะลองยกตัวอย่างเอออันเนี้ยเป็น inspiration ได้นะคะ ก็ฮอนคิดว่าน่าจะเป็น next step ที่อยากจะลองทำดูนะคะ คือถึงมันจะ manipulate DOM ไม่ได้ แต่ว่ามันจะสามารถเหมือนเป็น assign ค่าให้กับ element ได้อะค่ะ เหมือนแบบ น่าจะแบบเป็นหลักการของพวก pixel อะค่ะ ก็คือประมาณนี้ก็คือ frame rate ไม่ตก อันนี้ฮอนยกตัวอย่างของคนที่เขาได้ลองทำ demo มานะคะ อันต่อไปเขาก็ลองเอาไปทำเป็นเกมมาริโอใช่ไหมคะ ใช่ โอเค ก็น่าลองไปเล่นดูนะคะ แล้วก็ต่อไปน่าจะเป็นอะไรที่อยากลองไปทำมากเหมือนกัน ก็คือเขาก็เลยเขียน D3 ขึ้นมาเองในส่วนที่สามารถที่จะล้อเลียนหรือเออไม่ใช่ล้อเลียนสิคะสามารถใช้วิธีการของ D3 มา แล้วก็มาลองใช้ด้วยวิธีของ WebAssembly แทนนะคะ ก็อยากลองอันนี้เหมือนกัน ก็หมายความว่าพวกกราฟที่เป็น D3 อะค่ะ ถ้า manipulate DOM เยอะๆส่วนนั้นอะก็จะจูนได้ยากทำให้นึกถึงว่าอย่างเอามาใช้ใน React ได้ไหม ก็จริงๆ น่าจะเหมาะกับการเขียนพวก reconcile อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งนั่นก็เลยเป็นอ๋อก็เลยเป็นที่มาของอันต่อไปว่ามีคนทำเป็นเหมือนเป็นเว็บแอปพลิเคชัน framework อะค่ะ ก็อันเนี้ยก็ยังไม่ได้ลองนะคะ ก็น่าจะไปลองดูค่ะจริงๆจบแล้วค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณนะคะ หวังว่าจะเป็น inspiration แบบเห็นใส่ชื่อไปทุกคนจะคิดว่าโหยแบบต้องมาฟังแบบมาเรียกแขกอะไรอย่างงี้ก็นิดนึงนะคะ <laughs> ก็อยากให้รู้ว่าก็ไม่ผิดที่เราจะลองอะไรใหม่ ๆ เลยนะคะ เราก็จะได้เอามาแชร์ให้ทุกคนรู้ค่ะ โอเค ขอบคุณมากตบมือไปแล้วค่ะ <laughs> ตบอีกทีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
อ๋อน่ารักจริงนะคะคุณรุจิรานะคะ
ค่ะ
ก็ นี่แหละ ทดลองเนาะลองไปเรื่อยๆลองผิดลองถูกนะคะ ประสบความสำเร็จบ้าง ล้มเหลวบ้าง ก็มีล้มเหลวเยอะเหมือนกันเมื่อกี้ <laughs> แต่ว่าก็น่ารักนะคะ คือพยายามแล้วก็เรียนรู้นะคะ เห็นคุณรุจิราเนี่ยพยายามที่จะแบบหาซอสจากแหล่งต่างๆเนี่ยได้ดีมากเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยเช่นกันนะคะ นี่ก็คือการใช้ WebAssembly เข้ามาช่วยให้กับ Heavy Duty งานหนักๆทั้งหลายเนี่ยทำได้เสร็จเร็วยิ่งขึ้นด้วยนะคะ